5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ เมื่อวานนี้นะครับราคาทองคำได้ทำ all time high ครั้งนะครับ พุ่งแตะระดับ 2,630 นิดๆนะครับผม ก่อนที่ตอนนี้นั้นจะมีการพักตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ โดยราคานะครับมาติดฟิโบนัชชีเนาะใน time frame 1ชั่วโมงที่เราตีไว้นะครับ คือเส้นสีชมพูตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะเทรดยังไง เมื่อกี้นะครับขออภัยด้วยนะภาพไม่มานะครับ แต่อันนี้ก็คือภาพ time frame day เนาะก็คือราคานะครับ มาติดโซนด้านบนนี้นะแนวต้านฟิโบนัชชีนะครับแล้วไม่ผ่านเนาะ ไปดูที่ time frame 1ชั่วโมงกันครับว่าวันนี้จะเทรดยังไง อ่ะ เมื่อวานนี้นะครับก็ให้ป้ายราคาไว้เนาะราคาก็มาชนฟิโบนัชชีนะครับไม่สามารถผ่านไปได้เนาะ ก็เดี๋ยวเราอัปเดตลูกศรสักนิดนึงนะครับว่ามีโซนไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ หรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงลงมาบ้างนะครับ ก็ขอลบลูกศรสีแดงนิดนึงนะครับ โอเค ส่วนแนวต้านด้านบนนะครับ ถ้าราคาทะลุ 2,633 ไปได้นะครับ โดยประมาณเนาะ ถ้าทะลุไปได้นะครับ มีโอกาสนะครับที่ราคาจะพุ่งไปสู่ 2,660 นะครับ มีโอกาสอยู่นะ อันนี้เป็นแนวฟิโบนัชชีนะครับใน time frame 1ชั่วโมงที่เมื่อวานเราตีกันไว้เนาะ เราก็ทำการบ้านเผื่อไว้แล้วนะครับ ถ้าขึ้นมาตรงนี้อาจจะมีการเด้งย่อได้นะครับ อาจจะมีการเด้งย่อได้ ส่วนแนวรับนะครับที่ส่งราคาขึ้นไปเนาะ ตอนนี้เราเจอ 1 โซนนะ ที่ส่งราคาขึ้นไปให้เรานะครับ นั่นคือโซนนี้ ปึ๊บ โซนนี้นะครับ โซนแรก มันคือ 2,614 นะครับ จนถึง 2,617 นะ โดยประมาณนะครับ ก็ราคาช่วงนี้ถ้าราคาลงมานะครับ คุณอาจจะย่อ buy ได้นะครับ ย่อ buy ได้ที่ราคานี้ range ประมาณนี้นะครับ ด้วยความ bullish ของทองคำนะครับ การที่ย่อและ buy เนี่ยยังไงก็ได้เปรียบเนาะ พอสมมุติว่าหลุด buy มาตรงนี้นะครับ 2,612 อาจจะยอมไปก่อนนะครับ แล้วรอเข้าอีกโซนหนึ่งที่ 2,606 นะครับ ก็จะเป็นการประหยัด stop loss ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นมุมมองนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ แบบนี้ หรืออาจจะย่อได้ถึงตรงนี้นะครับ วันนี้ส่วนตัวนะครับมองว่าประมาณนี้นะ ก็คือราคาอาจจะไม่ได้วิ่งไกลมากนะครับ ก็วันนี้อาจจะเต็มที่สัก 2-3 พันจุดนะครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นหรือมีอะไร effective กว่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ละกันนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็ใน trend line up trend ตรงนี้เนาะ ก็จะมีเส้นต้านอยู่นะครับ ก็คือหัว 1 หัว 2 หัว 3 หัว 4 หัว 5 นะครับ ก็ เนี่ยก็คือ high มาชน trend line แล้วยังไม่ผ่านเนาะถ้าขึ้นมาชนรอบนี้นะครับก็อาจจะได้ถึง 2640 นะครับ 2640 ถ้าผ่านไม่ได้ก็ย่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้านฟิโบนัชชีเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 2660 นะครับผม และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันนี้ครับทุกคน เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับสัญญาณ Divergence นะครับของ Time Frame 1 ชั่วโมงเนาะก็ยังอยู่นะครับในเรื่องของ Divergence นะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะครับว่าอาจจะมีการทิ้งลงรุนแรงได้เช่นเดียวกันเพราะว่าสัญญาณ Divergence มาแล้วนะครับแต่ว่าจะเกิดผลตอนไหนอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ โอเคครับบทวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้มีประมาณเท่านี้แล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งให้กับ Duotrader ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ